25 เมษายนมงคลฤกษ์รักจึงเบิกคู่บ่าวสาวพราวสดใส คือคุณแอนจันทนาพาชื่นใจ พร้อมชิดใกล้เจ้าบ่าวเจี๊ยบหนุ่มทาตรี บ้านแสงสุมภูมิใจในอนุสรณ์ บ้านธนสุนทรขจรศรี เป็นทองแผ่นเดียวกันมั่นไมตรีนับจากนี้ตลอดไปใจผูกพัน พ่ออดุลแม่พะเยาบ้านแสงสุม ต้อนรับหนุ่มเจี๊ยบมาพาสุขสันต์แม่กนกพรธนสุนทรให้พรพลันเพื่อรับขวัญสาวแอนแสนชื่นใจ ผู้มีเกียรติทั้งหลายกายใจพร้อม ยินดีน้อมปรีดาพาผ่องใส อำนวยพรให้รักกันนิรันดร์ไปปรบมือเป็นกำลังใจคู่วิวาครับ ชื่นใจมากๆเลยนะครับสุภาพสตรีที่นั่งอยู่เบื้องหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวในขณะนี้ เป็นสุภาพสตรีผู้ให้ชีวิตให้ความรักให้การถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูเจ้าสาวมา ทั้งชีวิตตั้งแต่อยู่ในครรภ์อย่างน้อย9 เดือน คลอดรอดมาเป็นคนแล้วท่านก็เมตตาส่งเสริม สนับสนุนให้ได้รับการศึกษาจนกระทั่งเจ้าสาวนั้นสำเร็จการศึกษาเป็นมหาบัณฑิตปริญญาโททำการทำงานที่มั่นคงในวันนี้ เรียกว่ามีความพรั่งพร้อมสมบูรณ์ทุกประการวันนี้ท่านมีเมตตาจะมอบลูกสาวสุดรักสุดห่วงนี้ให้อยู่ในความดูแลของเจ้าบ่าวก็คือหนุ่มเจี๊ยบ เพราะฉะนั้นสินสอดทองมั่นที่เจ้าบ่าวได้ตระเตรียมมาก็จะขออนุญาตมอบตอบแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของคุณแม่พะเยาแสงสุม ขอเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวยกพาน สินสอดทองมั่นนี้มามอบแด่ คุณแม่พะเยาแสงสุมท่านผู้มีเกียรติปรบมือ เพื่อเชิดชูความรักอันยิ่งใหญ่ของคุณแม่พะเยาแสงสุม แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงนะครับ คุณแม่ครับสินสอดนี้เจ้าสาวแอนและเจ้าบ่าวเจี๊ยบขอมอบให้กับคุณแม่นะ คุณแม่จะเอาไปลงทุนเปิดเซเว่นอะไรก็ได้นะ ไปทำธุรกิจโอ้โหหนักมากไปทำอะไรก็ได้สุดแท้แต่คุณแม่พะเยาเลยไม่ว่ากันนะแต่ถ้าคุณแม่อยากจะมอบให้กับลูกเพื่อตั้งเนื้อตั้งตัวสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันต่อไปก็สุดแท้แต่พระคุณของคุณแม่อันนี้ให้คุณแม่คิดสัก7 วันนะ <laughs> ขอบพระคุณคุณแม่ครับขอบพระคุณครับ